นะครับ นอกจากภาษาอังกฤษแล้วนะครับ ภาษาจีนนะครับ ก็เป็นภาษาที่ ถ้าทำธุรกิจ ควรจะต้องเรียนภาษาจีน เพราะเราก็รู้ว่า ประชาชนชาวจีนนั้นในโลกนี้นั้นมีมากเป็นอันดับหนึ่ง ของโลกมีพันกว่าล้านคน นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าใครจะทำธุรกิจนะครับ ก็ควรจะเรียนภาษาจีนเพิ่มเข้าไป นะครับ เพราะในส่วนความรู้สึกของตัวเองนั้นนะครับ ก็เคยจีนนะครับ มาค้าขายหมดพูดง่ายๆคือยึดชายหาดในเรื่องของเศรษฐกิจ ปรากฏว่า นะครับ แม้แต่เป็นประเทศเล็กๆที่โนเนมไม่มีคนรู้จักก็มีและก็เข้าใจในเรื่องของขนบธรรมเนียมประเพณีวัฒนธรรม ตลอดจนภาษาจีน นะครับ เป็นกำไรชีวิตยิ่งรู้มากนะครับ ก็ยิ่งได้เปรียบมาก นะครับศิษย์เก่าที่ได้เข้ามาร่วมโครงการทุกคน ขออวยพรให้การจัดโครงการครั้งนี้ ประสบความสำเร็จตามวัตถุประสงค์ที่ตั้งไว้ทุกประการ บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว นะครับศิษย์เก่าที่ได้เข้ามาร่วมโครงการทุกคน ขออวยพรให้การจัดโครงการครั้งนี้ ประสบความสำเร็จตามวัตถุประสงค์ที่ตั้งไว้ทุกประการ บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว
พอสังเขปนะคะค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ด้านการสอนภาษาจีนสำหรับชาวต่างชาตินะคะ
คราวนี้ก็จะเป็นเฮวดีเหล่าชื่อก็คือเอาชื่อไว้ข้างหน้านะคะเหล่าชื่อไว้ข้างหลังนะคะ ลักษณะเราจบไปแล้วนะคะ ก็จะจำได้คำหนึ่งนะคะหนีห่าวทุกคนนะคะหนีห่าวนะคะ แล้วก็มีนะคะ ถ้าเกิดเรามีโอกาสได้อยู่ในแวดวงบังเอิญเจอคนจีนจะทำยังไงบ้างนะคะ ทั้งหมดนี้เป็นสิ่งที่เราจะรู้ในวันนี้นะคะ ก่อนอื่นนะคะ มาทดสอบปฏิกิริยาภาษาจีนกันก่อนนะคะใช้บายบ้านเราใช่ไหมคะ พายนะคะโฉก็คือมือนะคะ ลองดูนะคะ ถ้าบอกว่าพายโฉให้ปรบมือนะคะ ลองดูนะคะพายโฉ ปรบสองครั้งนะคะ เอาใหม่นะคะ ให้พร้อมกันนะคะพายโฉ เริ่มได้แล้วนะคะ อันนี้คือพายโฉนะคะ ถัดมานะคะ ลองพูดตามนะคะเสี่ยว เสี่ยวฮาฮา เสี่ยวแปลว่าอะไรคะ ค่ะหัวเราะนะคะ แต่ว่าวันนี้ไม่ให้หัวเราะตามอำเภอใจนะคะก่อนคือใจเจียนค่ะ ลองพูดดูนะคะใจเจียน ถ้าบอกว่าชัวใจเจียนให้พูดว่าใจเจียนนะคะ เตรียมนะคะชัวใจเจียน ชัวใจเจียน ใจเจียนลาก่อนนะคะ ถ้าเป็นสวัสดีบ้างจะว่ายังไงนะคะ สวัสดีก็คือ